สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรา True RS Property สังหาดีๆสำหรับคุณนะครับ ครับวันนี้เรามีแปลงสวยๆนะครับที่จะนำมารีวิวทุกท่านรับชมนะครับ แปลงนี้อยู่ในจังหวัดชัยนาทนะครับ อยู่ในอำเภอเนินขามนะครับ แปลงนี้ต้องการขายด่วนนะครับ ขายถูกๆเลยนะครับ แปลงนี้ แปลงเป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับนี่ครับ บริเวณแถวนี้ก็คือจุดเด่นๆก็คือมีวิวเขาสวยนะครับ แปลงของเรานะครับก็ขนาด 70 ไร่นะครับ เกือบ 70 ไร่นะครับ ขาดไปประมาณสัก60 ตารางวานะครับ ซึ่งแปลงของเราเนี่ยติดกับถนน ทางสาธารณประโยชน์ยาว 560 เมตรด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ซึ่งติดถนนอันนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ อันนี้เป็นเอกสารเป็นน3กนะครับ ขนาด 69 ไร่ 3 งานกับอีก 39 ตารางวานะครับ แล้วก็ จุด เด่นๆก็คือมองเห็นวิวเขาสวยครับ ตรงนี้ก็คือเป็นที่เนินนะครับ เป็นที่เนินสูงนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับไออ่างเก็บน้ำห้วยหนองโลงนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ อยู่ห่างกันประมาณสักกิโลกว่านะครับ นี่ครับ แปลงของเราก็ติดถนน อันนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ยาว 560 เมตรนะครับ อันนี้คือต้องการขายด่วนนะครับ แปลง ตรงนี้นะครับ เป็นนส3กนะครับ แปลงนี้เราก็ขายราคาถูกๆนะครับ แปลงนี้ มีขนาด 69 ไร่ 3 งานกับอีก 39 ตารางวานะครับ เราขายเพียงไร่ละ 75,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งรวมทั้งแปลงก็ราคา 5,230,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับก็ขายราคาถูกๆนะครับ ต้องการขายด่วนนะครับผม นี่ครับรูปแปลงสวยๆนะครับ แถวนี้ก็คืออยู่ตำบล บกเตี้ยนะครับอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับ อยู่ห่างจากเขื่อนหนองโรงก็กิโลครึ่งนะครับ แล้วก็เข้ามาจากถนน 3211 นะครับก็เป็นถนนหันคาบ้านไร่นะครับ เข้ามาอีกประมาณ 4 กิโลครึ่งนะครับ ถ้าใครมาจากกรุงเทพนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตก็ 174 กิโลเมตรนะครับ ครับถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูสถานที่จริงได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับทำเกษตรนะครับ ปลูกต้นไม้ ปลูกป่าก็ได้นะครับ หรือว่าเลี้ยงสัตว์ก็เหมาะนะครับ เป็นที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเจาะน้ำบาดาลได้นะครับ อันนี้มีเจาะน้ำบาดาลให้ลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ขุดบ่อไว้ลูกหนึ่งนะครับ บ่อก็ขนาด 1 ไร่กับอีก 1 งานประมาณนี้นะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ เราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆสวยราคาถูกๆนำมารีวิวทุกท่านรับชมอยู่เรื่อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ